ค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับการติวโอเน็ตของเรานะคะเราได้ติวผ่านไปแล้วทั้งหมดสองบทหรือสองหน่วยการเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นบทที่หนึ่งที่เป็นในเรื่องของโครงสร้างอะตอมและตารางธาตุนะคะบทที่สองเกี่ยวกับพันธะเคมีตรงเนี้ยเราอย่าลืมไปทบทวนนะคะสำหรับในบทนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับสารเคมีและผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวันเรานะคะซึ่งตรงเนี้ยมันจะศึกษาอยู่ทั้งหมด สามประเด็นใหญ่หรือสามหัวข้อใหญ่นะคะก็คือในส่วนของหัวข้อแรกนะคะจะเป็นในเรื่องของกรดเบสแล้วก็เกลือนะคะกรดเบสแล้วก็เกลืออันเนี้ยไม่ยากนะคะเราจะศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือ ประโยชน์นะคะการนำไปใช้หรือการเกิดปฏิกิริยาของกรดเบสแล้วก็เกลือตรงนี้นะคะและหัวข้อถัดมานะคะก็คือในส่วนของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนซึ่งหัวข้อนี้เราเคยเรียนไปแล้วในม หกเทอมหนึ่งก็คือในเทอมที่แล้ว นะคะอันนี้คือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและหัวข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นเกี่ยวกับพอลิเมอร์พอลิเมอร์หรือพลาสติกของเรานะคะทีนี้ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของกรดเบสแล้วก็เกลือกันก่อนนะคะในส่วนของไฮโดรคาร์บอนกับพอลิเมอร์นะคะเราจะได้เรียนในหัวข้อถัดไปอีก เนาะทีนี้คำถามนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในหัวข้อกรดเบสแล้วก็เกลือนะคะเวลาหนูเจอคำว่ากรด เบสแล้วก็เกลือนะคะหนูจะคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรก นะคะอันนี้คือคำถามนะ ทีนี้มาดูไปทีละตัวกรดนะคะกรดก็คือสารที่ มีรสอะไรลูกรูปแรกในรูปแรก กรดมีรสเปรี้ยว นะคะเป็นสารที่มี pH ต่ำกว่าเจ็ดใช่ไหมลูก pH ก็คือค่าที่เอาไว้ใช้บอกความเป็นกรดเบสถ้าเท่ากับเจ็ดแสดงว่าสารนั้นเป็นกลางถ้าน้อยกว่าเจ็ดแสดงว่าสารนั้นเป็นกรดและถ้ามากกว่าเจ็ดถึงสิบสี่ตรงนี้สารนั้นจะเป็นเบสนะคะหรือ กรดนะคะจะเป็นสารที่เปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงอันนี้คือสารที่เป็นกรด ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างกรดก็คือ จะเป็นสารนะคะที่เราพบในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนั่นเอง เช่นพวกส้มหรือมะนาวเลมอนนะคะ แบบนี้เนาะต่อมาเป็นเบสนะคะ เบสเมื่อเจอคำว่าเบสหนูจะคิดถึงอะไรลูก สบู่ใช่ไหมคะ เบสนะคะก็คือสารที่มีรสฝาดนะคะ หรือในที่นี้มีใครไปชิมสบู่ให้ครูหรือยัง ไม่มีหรอกเนาะนะคะ เบสคือสารที่มีรสฝาดนะคะ มีค่า พี เอช มากกว่า เจ็ด ตามที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ และเป็นสารที่สามารถเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินนะคะ เราจะพบสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสนี้จากที่ไหนบ้าง จากสบู่นะคะ หรือเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ เวลาเราอาบน้ำนะคะ เป็นต้นเนาะ ต่อมาเป็นเกลือ เกลือตรงนี้ง่ายมาก เกลือจะเป็นสารที่เราได้จากการเรานำเอากรดและเบสมาทำปฏิกิริยากัน จำไว้ว่ากรดบวกเบสจะได้เกลือกับน้ำ เพราะฉะนั้นเกลือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกรดและเบสผสมผสมกันนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ เราจะมาดูคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะของกรดเบสและก็เกลือนะคะ โดยหัวข้อแรกก็คือกรดหรือ acid acid ของเรานะคะจะเป็นสารประกอบโคเวเลนต์นะคะที่มีธาตุไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ หรืออาจจะมีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะ ทีนี้หลักสำคัญเลยนะคะ จากที่เราเรียนเกี่ยวกับกรดและเบสตอนม ห้า นะคะ กรดจะเป็นสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออน หรือเรียกอีกภาษาหนึ่งว่าให้โปรตอนนะคะ หรือ H บวกนั่นเองนะคะ หรือเวลาที่เขาละลายน้ำแล้วเขาอาจจะให้เป็นไฮโดรเนียมไอออนก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่สารประกอบใดสารประกอบหนึ่งที่เป็นกรดนะคะ เมื่อละลายน้ำแล้วปุ๊บนะคะ จะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนหรือไฮโดรเนียมไอออนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นครูมีสารอยู่หนึ่งชนิดนะคะ เวลาที่ครูนำไปละลายน้ำ อันนี้คือละลายน้ำเนาะ จากนั้นสารตัวนี้จะแตกตัวให้ H บวกกับ ซี แอล ลบ เพราะฉะนั้น อ๋อ เวลาเขาแตกตัวแล้วให้ H บวกตัวนี้ ให้เรารู้เลยว่าสารประกอบชนิดเนี้ย เอช ซี แอล หรือไฮโดรอะไรลูก ไฮโดรเจนคลอไรด์ใช่ไหมคะ หรือ ไฮโดรกรดไฮโดรคลอริกตัวนี้ของเราเป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็น อะไรลูก เป็นกรดนั่นเอง นะคะ หรือตัวอย่างเช่น ครูมีสารอีกชนิดหนึ่ง เอช สอง เอส โอ สี่ ทีนี้ครูนำไปละลายน้ำนะคะ ทีนี้ เอช สอง เอส โอ สี่ ตรงเนี้ย เมื่อละลายน้ำแล้วนะคะ เขาจะแตกตัวให้ H บวกกับ เอส โอ สี่ ลบ ใช่ไหมคะ อันนี้คืออีกหนึ่งไอออน การแตกตัวคือจะแตกตัวทีละขั้น อันนี้คือการแตกตัวขั้นแรกนะคะ ทีนี้ H บวกตัวเนี้ยที่เขาแตกตัวมาเขาจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำและได้สารประกอบชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า เอช สาม โอ บวก หรือไฮโดรเนียมไอออนนะคะ และอีกหนึ่งไอออนนะคะ อีกหนึ่งไอออนก็คือ เอช เอส โอ สี่ ลบนั่นเอง ทีนี้ ตามที่ครูบอกไปนะคะ สารละลายกรดคือสารละลายที่ละลายน้ำแล้วจะแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออน เพราะฉะนั้นเราจึงตอบได้ว่า เอช สอง เอส โอ สี่ หรือซัลฟิวริกของเราตัวนี้เป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็น กรดนั่นเองนะคะ ทีนี้ นอกจากนิยามการแตกตัวในน้ำแล้วนะคะ สารละลายกรดของเรานะคะยังสามารถแบ่งออกได้เป็น สองประเภทนะคะ ตามธาตุที่เป็นองค์ประกอบนะคะในโมเลกุลหรือในสารประกอบนั้น นะคะ ประเภทแรกนะคะ ประเภทแรกของกรดก็คือกรดอินทรีย์ นะคะ กรดอินทรีย์คือกรดที่มีหมู่คาร์บอกซิลหรือมี ซี โอ โอ เอช มีคาร์บอกซิลเป็นองค์ประกอบนะคะอยู่ในโมเลกุล ซึ่ง กรดอินทรีย์ตรงนี้เราจะพบเยอะหน่อยนะคะ เพราะเป็นกรดที่สามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพวกพืชจุลินทรีย์หรือเราอาจจะสังเคราะห์ขึ้นมาก็ได้ ตัวอย่างเช่นกรดแอซิติก กรดแอซิติกตัวนี้ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช หรือน้ำส้มสายชูของเรานะคะ กรดซิตริก กรดอะมิโน และกรดแอสคอร์บิก พวกนี้จัดเป็นกรดอินทรีย์ทั้งหมดเลย โดย อย่างกรด แอสคอร์บิกตรงนี้ก็คือวิตามินซี นะคะ วิตามินซีที่เรารับประทานเข้าไปนั่นแหละนะคะ มันจะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือกรดแอสคอร์บิกนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมากรดประเภทต่อมาก็คือกรดอะนินทรีย์ นะคะ กรดอนินทรีย์หรือกรดแร่ ซึ่งกรดพวกนี้จะเป็นกรดที่เกิดจากการสังเคราะห์จากแร่ธาตุนั่นเอง ซึ่งกรดพวกนี้จะมีฤทธิ์กันกรดค่อนข้างแรงนะคะ ซึ่งถ้าเรารับประทานหรือกินกรดพวกนี้เข้าไปนะคะ อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราได้ ตัวอย่างเช่นกรด ไฮโดรคลอริกหรือ เอช ซี แอล ของเรา กรดไนตริกและกรดซัลฟิวริก นะคะ ทีนี้ นอกจากการที่เขาจะแบ่งกรดนะคะ ตามหมู่ฟังก์ชันหรือตาม ธาตุที่เป็นองค์ประกอบแล้วนะคะ ต่อมาเรายังสามารถแบ่งกรดออกตามความแรงของกรดได้อีกนะคะ ซึ่งตรงนี้จะสามารถแบ่งกรดออกได้เป็นสองกลุ่มเช่นกัน แต่สามารถแบ่งออกได้เป็นกรด แก่และกรดอ่อน กรดแก่และกรดอ่อนในที่นี้คืออะไรนะคะ พอเราเจอคำว่าแก่ นะคะ พอเราเจอคำว่าแก่ มันหมายความว่าเขาเป็นกรดที่สามารถแตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเวลาละลายน้ำแล้วเขาจะแตกตัวเป็นไอออนทั้งหมด มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงนั่นเองนะคะ ส่วนกรดอ่อน กรดอ่อนก็คือกรดที่นำไปละลายน้ำแล้วนะคะ ไม่สามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ทั้งหมด หรือแตกตัวได้เพียงบางส่วน นะคะ ซึ่ง ตัวอย่างของกรดแก่และกรดอ่อนนะคะ ตรงนี้ ครูขออนุญาตดอกจันไว้ให้นะคะ ถ้าเราจำกรดแก่ได้หรือเบสแก่ได้ที่เรากำลังจะได้เรียนเนี่ยนะคะ ในหัวข้อนี้มันก็จะไม่ยาก นะคะ โดยกรดแก่ของเรานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด อย่างหรือ เจ็ด ชนิดนะคะ ก็คือกรดไฮโดรนะคะของ กรดไฮโดรหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น กรดที่ไฮโดรเจนไปทำปฏิกิริยากับธาตุหมู่เจ็ดนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น เอช ซี แอล เอช บี อาร์ เอช ไอ นะคะ เอช ซี แอล คือกรดไฮโดรคลอริก เอช บี อาร์ กรดโบรมิก และ เอช ไอ คือกรดไอโอ ดิก นะคะ และอีก สี่ ชนิดนะคะ ก็คือ เอช เอ็น โอ สาม หรือกรดไนตริกของเรานะคะ เอช สอง เอส โอ สี่ กรดซัลฟิวริกนะคะ เอช ซี แอล โอ สาม กรดคลอริก และ เอช ซี แอล โอ สี่ กรด เปอร์คลอริกนะคะ เพราะฉะนั้นกรดแก่เจ็ดชนิดนี้นะคะจำให้ได้ดอกจันอีกให้ก่อน นะคะ คือกรดที่สามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมากรดอ่อน กรดอ่อนคืออะไรคะครูขาก็คือกรดที่เวลาละลายน้ำแล้วนะคะ เขาจะแตกตัวเป็นไอออนได้ไม่หมดหรือจะแตกตัวได้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ นอกจากพวกที่ครูยกตัวอย่างมาให้ว่าเป็นกรดแก่นะคะ นอกนั้นก็คือเป็นกรดอ่อนทั้งหมดเลย นะคะ ตัวอย่างเช่น ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช หรือ น้ำส้มสายชูของเรา เอส ซี โอ โอ เอช หรือ เอช เอ็น โอ สอง ไนตรัสอะไรแบบเนี้ยใช่หมดเลย นะคะ อันนี้ก็คือกรดอ่อน กรดอ่อนก็คือ ถ้าครูบอกว่ากรดอ่อนไม่ใช่กรดแก่ได้ไหมลูกได้ นะคะ เพราะฉะนั้น ในหัวข้อของกรดหนูต้องจำกรดแก่ทั้งเจ็ดชนิดนี้ให้ได้นะคะ และ กรดทั้งหมดที่ไม่ใช่กรดแก่เราจะจัดว่าเป็นกรดอ่อน เนาะ อันนี้พอได้ไหมลูกเกี่ยวกับในเรื่องของกรด เพราะฉะนั้นนะคะ สาร ในชีวิตประจำวันเรานะคะ ที่จัดว่าเป็นกรดเลย หลักๆเลยคือกรดถ้าละลายน้ำแล้ว เขาจะแตกตัวให้ H บวกหรือไฮโดรเจนไอออน หรืออาจจะแตกตัวให้ เอช สาม โอ บวก นะคะ ถ้าในปฏิกิริยานะคะ เราเจอว่าสารละลายแตกตัวให้ไอออนทั้งสองไอออนเนี้ย ให้เรารู้เลยว่าสารละลายนั้นเป็นกรดนะคะ และ วิธีดูอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้ดูหมู่ฟังก์ชันที่อยู่ในโมเลกุลนะคะ ถ้ามีหมู่คาร์บอกซิลหรือ ซี โอ โอ เอช ในโมเลกุลนะคะ จัดว่าเป็นกรดนะคะ และอีก อย่างนะคะ ก็คือกรดแก่นะคะ กรดแก่เจ็ดชนิดจำให้ได้ นะคะ ทีนี้ ต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของเบสนะคะ เบสคืออะไรนะคะ เบสคือ สารประกอบนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการ รับโปรตอน นะคะ เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำแล้ว จะแตกตัวให้ โอ เอช ลบหรือไฮดรอกไซด์ไอออน โอ เอช ลบมีชื่อว่าไฮดรอกไซด์ไอออน นะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะเบสจะเป็นสารละลายที่เกิดจากไอออนของโลหะนะคะ จับกันหรือรวมกันกับไอออนของไฮดรอกไซด์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นน้ำปูนใสนะคะ โซดาไฟหรือ เอ็น เอ โอ เอช หรือ ยาเขาเรียกว่า ยารักษากรดหรือยาลดกรดนะคะ เม็ดฟู่ของเรา ทีนี้เบสนะคะ นอกจากจะสามารถแตกตัวให้ โอ เอช ลบแล้วนะคะ ตัวอย่างเช่น เอ็น เอ โอ เอช หรือโซดาไฟของเรานะคะ เอ็น เอ โอ เอช เนี้ยนะคะ เมื่อแตกตัวในน้ำแล้วเราจะได้เป็นไอออน Na บวกกับ โอ เอช ลบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจากปฏิกิริยานะคะ เอ็น เอ โอ เอช คือสารที่สามารถแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนได้ เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่า เอ็น เอ โอ เอช ตัวเนี้ยเป็นสารละลายเบสนั่นเองนะคะ ทีนี้สารละลายเบสนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับสารละลายกรดนะคะ ที่สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ ก็คือเบสแก่กับเบสอ่อนนะคะ เบสแก่ก็คือสารละลายที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไอออน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกตัวให้ไอออน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงเนี้ยเราเรียกว่าสารประกอบใช่ไหมลูกนะคะ เอ็น เอ โอ เอช คือสารประกอบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เบสแก่ละลายน้ำแล้วเขาจะแตกตัวให้ไอออนบวกและไอออนลบทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือไม่มีสารประกอบเหลืออยู่ในสารละลายนั้นนั่นเอง หรือแตกตัวเป็นไอออน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเบสแก่ ทีนี้เบสแก่ของเรานะคะ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง เบสแก่ของเราจำไว้ว่าเป็นเบสที่เกิดจากโลหะหมู่ หนึ่ง เอ และหมู่ สอง เอ นะคะ ทำปฏิกิริยากับ โอ เอช ลบนะคะ เพราะฉะนั้นเบสแก่นะคะ หมู่หนึ่ง หมู่สอง ของตารางธาตุนะคะ อันนั้นคือใช่หมดเลย ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างลูก แอล ไอ ลิเธียม เอ็น เอ โซเดียม เค โพแทสเซียม อาร์ บี รูบิเดียม ซี เอช ซีเซียม ใช่หมดเลยนะคะ หรือจะเป็นหมู่สองนะคะ พวกแคลเซียมไฮดรอกไซด์ แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ อันเนี้ยคือใช่หมดเลย เพราะฉะนั้นเบสแก่นะคะ ก็คือเบสของไอออนโลหะหมู่หนึ่งและหมู่สอง ทำปฏิกิริยากับ โอ เอช ลบนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ จะเป็นเบสอ่อน เบสอ่อน นะคะ คือสารละลายเบสที่ละลายน้ำแล้วจะแตกตัวให้ไอออนเพียงบางส่วน นะคะ ตัวอย่างของเบสอ่อนนะคะก็คือ เอ็น เอช สาม แอมโมเนีย นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของเบสแก่และเบสอ่อน นะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยสารละลายเบสคือสารละลายที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ โอ เอช ลบนั่นเอง นะคะ ทีนี้ ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของเกลือ เกลือหรือซอลนะคะ เกลือจะเป็น สารประกอบนะคะที่เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสนะคะ โดยปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสตรงนี้เราจะเรียกเขาว่าปฏิกิริยา สะเทิน นะคะ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาสะเทินคือการที่เรานำเอากรดกับเบสมาทำปฏิกิริยากันแล้วเราจะได้เกลือกับ น้ำนะคะ เราจะเรียกปฏิกิริยานั้นว่าปฏิกิริยาสะเทิน นะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยคือเกลือนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกรดกับเบสนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของเกลือกันนะคะ คุณสมบัติแรกของเกลือคือ สารละลายเกลือนะคะจะสามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ ให้เราคิดถึงเกลือแกงของเรานะคะ เอ็น เอ ซี แอล นะคะ สารละลายเกลือของเราสามารถละลายน้ำได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่ เวลาที่ละลายแล้วนะคะ เขาจะแตกตัวให้ไอออนบวกกับไอออนลบ เพราะฉะนั้นพอ ในสารละลายนะคะ มีการเคลื่อนที่ของไอออนนะคะ เขาจึงสามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะ ทีนี้คุณสมบัติข้อที่สอง